สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ อ่า สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle idle adventure นะครับ มียังไม่ได้หายไปไหนนะ แต่คือตอนนี้มันมันไม่มีคอนเทนต์จะทำนะครับ ถ้ามีก็ลงเรื่อยๆนะ คือต้องยอมรับว่าตอนนี้ติด Solo Leveling มากครับ เล่นไปตอนนี้อันดับหนึ่งแล้ว คือต้องบอกว่าเกม Solo Leveling มันดีอย่างหนึ่งนะ คือมันวัดมันมันมันวัดฝีมือได้ครับ แบบ มันไม่ได้แบบต้องเติมเยอะอะแต่ว่ามาตีบงตีบอสมันอยู่ที่ฝีมือการหลบนะ การ parry การ step อะไรแบบเนี้ย ตอนนี้หมีก็อันดับหนึ่งเรียบร้อยแล้ว Solo ไอ Leveling อะ ตีบอสหมีตูอยู่ติด top สี่อะแล้วหมีไม่ได้ใช้ธนูโกงด้วย โอ้โห สุดยอดเลย คือชมตัวเองก็ได้ด้วยนะ เอาเป็นว่าเป็นเกมที่ดีครับ มันไม่ต้องเติมเนี่ยแหละ มันคือสิ่งที่ดี แต่ว่าอาจจะใช้เวลาการเล่นเยอะกว่า แต่ไอไอแล็กนี่ก็เล่นแป๊บเดียวจบจริงๆนะเอาวันนี้มาพูดสามประเด็นนะครับ ประเด็นแรกก็คือ คน วี ไอ พี สิบหก ครับ อันนี้หมีเขาไม่ได้ขอหมีช่วยนะ แต่หมีเห็นแล้วหมีสงสารนะ เขาไม่ลง member มาด้วย แต่ถ้าเกิดสมมติเออเจ้าของ ไอ ดี นี้รู้สึกว่าอยากให้ช่วยอะไรก็บอกได้ครับ ยินดีนะ เรื่องแรกครับ คนละครตัวละคร วี พี วี พี สิบหก สายอยากจะช่วยนะ แล้วก็ต่อไปก็คือเพนนะครับ หิน บางคนเรียกเอ่อหินสีวลึง หินอะไรก็แล้วแต่ นี่หินอันนี้ครับ มันมันมันไปไหนแล้ววะ นี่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 หินอันนี้ครับ นี่ บางคนเรียกดิวโดเลยนะ <laughs> เฮ้ย ไม่ใช่แล้ว แล้วต่อไปจะขออนุญาตพูดถึงแพ็กเกจที่มาใหม่นะครับ อย่างหนูชุดแดงที่หนูอยากได้เห็นไหม แลกอาวุธสีแดงเลยนะครับ แต่ว่าโอ้โหราคาหินตึงมากนะหมีไปแอบดูมาแล้ว ชุดแดงกันเลยทีเดียว น่าจะต้องเป็นสุลต่านอย่างเดียวอะดูราคาแม่งโคตรจัดจ้าน เอาเรามาพูดถึงเรื่องแรกก่อนครับ เดี๋ยวหมีทยอยพูดไปเลยนะ เรื่องแรกก็คือเราขอขึ้นเลยแล้วกันครับ ถึงแอดมินที่เคารพรักและเพื่อนๆที่เค้นตัวละคร วี พี สิบหก หายมาหนึ่งวันแล้วที่เขาเติมมา วี พี สิบหก นี่หลายแสนนะ เล่นมาอยู่ดีพลังถึงหนึ่งล้านเข้าเกมอีกทีหายแล้วก็ส่งเรื่องไปเงียบเลย ก็อย่างที่บอกครับก็ช่วยเขาช่วยเขาหน่อยเขาคือลูกค้าหลักของคุณเลยนะ ถูกไหมครับ ยังไงก็ลูกค้าหลักก็รักษาไว้ดีกว่า ก็ อันนี้หมีเห็นแล้วหมีเห็นใจไงก็เลยอยากช่วยแค่นั้นเองไม่มีอะไรครับ ก็เดี๋ยวเอาเป็นว่าลงให้ทางทีมงานอ่านด้วยนะ ให้ทางทีมงานแบบ ช่วยพี่เขาหน่อยแล้วกัน อืม จริงๆ เพราะคือตอนนี้เดี๋ยวมันก็มีเกมใหม่ๆเปิดเยอะนะ ผู้เล่นมันก็โดนดึงไปเยอะ อย่าง Solo Leveling แล้วก็ Night Co เปิด เพื่อนๆก็จะรู้เลยว่าแลกคนหายไปเยอะมาก จริงป่ะ เออ เมื่อวานมี Street Fighter เปิดด้วยนะ มีทำไกด์ไปแล้ว อ่านั่นแหละครับช่วยเขาหน่อยแล้วกันเพราะว่าเออเขาบอกว่าเดี๋ยวเขาจะไปบริษัทเลยนะก็อยากให้มันถึงขั้นนั้นดีกว่าครับมัน คือเราทำเราช่วยเขาได้ก็ควรจะช่วยอ่ะใช่ไหมไม่ได้แบบไป คือทางทีมงานลองคิดภาพว่าเขาเติมให้คุณเป็นแสนใช่ไหมก็คือลูกค้าชั้น วี ไอ พี แล้วใช่ไหมครับ ก็ คือเขามีปัญหาอะไรก็รับเรื่องเขาหน่อยช่วยเหลือเขาหน่อยเนาะอย่าให้เขาไปหาบริษัทเป็นเป็นคดีเป็นความแจ้งความอะไรมันไม่ดีเดี๋ยวไปลงหนุ่มกรรชัยนี่เรื่องใหญ่เลยนะใช่ไหม ติดต่อหนุ่มกรรชัยบอกได้นะครับ <laughs> ไม่ใช่ไม่ใช่นะไม่ใช่ไม่ใช่ อันนี้จบเรื่องแรกครับก็อยากให้ทางทีมงานช่วยเขาหน่อยแล้วกัน อ่าต่อไปเรื่องหินดิวโดนะครับหรือว่ามันชื่อหินอะไร <laughs> เรียกเสียมากเลยหินดิวโดชิบหายละ อ่าเรียกว่าไอหินส่องประกายแล้วกันนะครับเอาคือเอาง่ายๆนะหินนี้ถ้าเกิดเรามากดที่เอ่อไอเทมมันจะมีบอกอยู่แล้ว อยู่ไหนครับเนี่ยมีเปิดเจออยู่ ไม่ได้หลับไม่ได้นอนช่วงนี้ทำเกมเยอะมากเบอร์สุดๆเลยตอนนี้เบอร์แบบไม่ได้ เบอร์ธรรมดาเบอร์แบบโคตรๆนะอ๋อ อ๋อรู้แล้วครับจำได้แล้วนี่นี่มันมีกฎกิจกรรมแจกเออโธ่เอ้ยคนกำลังเบอร์นะ นี่แจกแท่นศักดิ์สิทธิ์เอาไม่ใช่นี่ รวมเซตมีของรางวัลไอ้ที่มันแจกทุกวันอยู่ไหนวะ เออเนี่ยแหละอ่านี่ครับหินดิวโดนะมันชื่อว่าเพน เอาไว้คริสตัลนะครับไอ้แอควานคริสตัลโคตรดีใช้สำหรับสัตว์เลี้ยงบวกห้าขึ้นไปเห็นไหมก็เท่ากับว่าบวกสี่ยังใช้ไม่ได้ครับต้องรอบวกห้าขึ้นไปเห็นไหมตามที่เขาบอกเลยอ่าเดี๋ยวมีมีบวกสี่อยู่เดี๋ยวมีเป็นทดลองให้ดูนะครับ Hot Time Event โอ้โห Ragnarok เล่นไม่ไหวอีกอีกเวอร์ชันหนึ่งเขาก็จ้างนะโอ้โห คือต้องบอกว่าเกมเปิดใหม่ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสอง ยี่สิบสามเกม เกมแบบดังๆชนกันหมดเลยจริงๆมันก็เลยแบบมีถึงหายไปนิดนึงนะต้องไปทำไกลนะครับถ้าเกิดสมมติเราบวกสี่มาใส่ใส่ได้ไหมยังไม่ได้เห็นไหมครับต้องรอบวกห้าก็เอาเป็นว่าเลื่อนขั้นง่ายๆแล้วกันคิดว่ามันเป็นของฟรีแจกนะครับ ต่อไปกิจกรรม อาวุธแดงนะครับชุดแดงหนูอยากได้อาโถเอ้ยนึกว่าเขาแจกอาโถไม่ใช่นะ อ่ะเราดูในส่วนพลังโจมตีของอาวุธแดงก่อนนะครับอาวุธแม่งโคตรโคตรมหาปลัยอ่ะ บวกเยอะนะไม่ได้บวกน้อยเห็นไหมครับ สองพันสี่ร้อยแปดสิบ มียังใช้แค่ม่วงอยู่เลยม่วงขั้นสอง แปดร้อยโอ้ต่างกันประมาณ หนึ่งพันหกร้อย เลยนะ ก็ถ้าเกิดใครอยากอุดหนุนทางทางทีมงาน <laughs> ก็จัดได้นะครับอะไรคุ้มสุดก็อาวุธอยู่แล้วแหละเดี๋ยวดูแหวนแป๊บนึงดิโอ้ไม่ได้อ๋อมันมีให้เราอ๋ออันนี้ดูไม่ได้นะ ถ้าจะแลกจริงก็เอาอาวุธก่อนนะครับอาวุธคุ้มสุด เอา attack กับ attack สำคัญสุดแล้ว เออเกาะเกิดไม่ค่อย เอาอาวุธครับแล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือแหวนอ่ะต่อไปทำยังไงใช่ไหมครับถึงจะสามารถ จับจองเป็นเจ้าของอาวุธตรงนี้ได้นี่ครับ Angel Suit Booster Pack ขาย สามพันเจ็ดร้อย ได้ได้แค่ก้อนเดียวด้วยเพื่อนๆต้องซื้ออย่างต่ำสองก้อนแล้วต้องหา เราต้องหาไอ้นี่ด้วยนะครับหินแท่งอีกห้าสิบก้อนโอ้พระเจ้า ตกรวมๆประมาณหมื่นหนึ่งได้นะ อาวุธอาวุธชิ้นหนึ่งของแดงชิ้นหนึ่งนะครับ <laughs> รู้เรื่องเลย อ่ะก็วันนี้ขอมาพูดแค่สามเรื่องครับ เดี๋ยวถ้าเกิดสมมติ เออ เดี๋ยวตอนนี้หมีไปถึงเลเวลร้อยแล้ว เดี๋ยวหมีน่าจะเล่นด่านได้แล้ว เดี๋ยวคงมาทำไกด์ให้ เพราะว่าเพราะว่าไกด์ตอนนี้ Solo Leveling ตอนนี้เหลือประมาณ สามสี่ คลิปจบแล้ว เดี๋ยวจะได้เคลียร์เกมอื่นต่อแล้วครับ ต้องเล่นให้หมดนะ ไม่ได้ เออ น่าจะไปได้ยาวแล้วหมีไม่ได้เล่นมาสอง สองเลเวลแล้วแต่เก้าแปดนะครับ น่าจะไปได้หลาย map เลย อ่ะก็เอาไปนว่าขอเอาใจช่วยให้พี่ที่เขา วี สิบหก วี สิบหก ได้ของคือเออได้ตัวคืนไวๆแล้วกันนะครับ คิดว่าช่วยแล้วกัน โอ้โห เห็นไหมไออะไรนะ Final เจ็ดนะอีเวอร์คายซิกก็ยังชวนเล่นเลยตอนนี้เล่นไม่ไม่คือหมีไม่มีไม่มีเวลาเล่นเลยครับตอนนี้นะ เกมแม่งชนกันหมดแบบโอ้ต้องแบ่ง คือถ้าเกิดหมีแยกร่างแบบนารูโตะได้เนี่ยหมีทำเลยครับแยกร่างเล่นเกมนะ ไม่ได้แยกร่างไปทำไม่ไม่ได้เอาไปต่อสู้อะไรกับเขาหรอก <laughs> แยกร่างเล่นเกมนะครับ ก็ขอให้พี่เขาได้ตัวคืนแล้วกัน แล้วก็สรุปเรื่องหินให้ฟังนะครับสำหรับคนที่ยังไม่รู้ว่าหินดิวโดไปทำอะไร แล้วก็เรื่องอาวุธแดงต้องทำอะไรไงๆบ้างอ่ะขอให้คนเล่นเกมแล้วเรา Idle Adventure อย่างมีความสุขเผื่อใครมีคำถามอะไรก็มาพิมพ์ใต้คอมเมนต์ได้เหมือนเดิมนะครับ เจอหมีเรือหอก็อย่ากระทืบหมีมากแล้วกันนะครับ แต่กระทืบถ้าเอาเลยตามสบายหมีก็ไม่ได้อะไรอยู่แล้ว ทุกวันนี้เล่นไปแบบแค่แค่แบบ ยังไม่ไปนะ ช่องอื่นเขาอาจจะไปกันหมดแล้วแต่หมียังอยู่นะ แค่แค่ว่าตอนนี้ หาคอนเทนต์ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่ประมาณนี้ดีกว่าครับทำพยายามทำอยู่ เออเดี๋ยวจะมารีวิว skill ไว้นี่ครับ Crusader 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 พอดีหมีปลดมาไทยได้แล้วหมีปลดมาไทยได้แล้ว เดี๋ยวจะมารีวิวให้ดู มีคนบอกหมีเยอะว่าแรงโคตรครับ ถ้าเกิดปลดหลังหลังเลื่อนขั้นไปแล้วแรงมากนะ อะไรวะเนี่ยทำไม <laughs> เจอแต่แสนสามกับเก้าหมื่นห้าอย่างฮาเลยนะ ต้องเรียกว่าอย่างกวกเลยดวงหมีอะ อ่าโอเคครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวจะรีวิว skill มาไทยให้ดูนะครับ ว่า Crusader ยัง damage ยืนหนึ่งได้อีกหรือเปล่านะครับ มันเล่นไงวะเนี่ยหมีลืมหมดแล้วนะเนี่ยอ๋อนี่ครับ โอ้ยแค่ห้าเวลเองอะโถเอ้ย ตอนนี้มันได้แล้ว อ่าแล้วเจอกันนะครับ